อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะ เรียกว่าดอกคิกุ ซึ่งเป็นดอกที่กินได้ แล้วก็คุณลุงเจ้าของสวนนะคะ ข้างๆแม่ออยก็บอกว่า ก็ให้แม่ออยอ่ามาเก็บไปได้เลยนะคะ เขาอนุญาต มันกินได้ด้วยอ่ะ สวยด้วย แล้วก็กินได้ด้วยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ คิคุหรือดอกเบญจมาศนี่ก็แล้วแต่ชนิดนะคะ มันจะมีสีเหลืองกับสีเนี่ยค่ะ ออกสีชมพูม่วงๆเนี่ยก็จะกินได้ในญี่ปุ่นนะ แล้วคุณลุงก็บอกว่า ให้แม่ออยลองเลือกดอกที่มันบานๆแล้วนะคะ แล้วก็เก็บไปทานได้ แล้วนี้ก็จะลองเก็บไป ดูบานแบบสวยมากๆเลย คุณลุงก็กำลังถ่ายรูป สวนของคุณลุงอยู่นะคะอันนี้ นี่เดี๋ยวแม่ออยก็จะลองเก็บไป ก็ต้องลองหาดอกที่มันบานๆเนาะ ดอกที่บานๆ ดอกที่บานแล้วนะคะ เราก็เลือก เนี่ยนะคะ วิธีเก็บก็ง่ายมากๆ คุณบอกว่า ก็ให้เราจับ แล้วไม่ต้องเด็ดนะคะ ดึงขึ้นแค่นี้มันก็เก็บได้แล้ว ดึงขึ้นจากข้างบน เนี่ย เราก็เก็บได้ หอมด้วยนะ แม่ออยชอบดอกเบญจมาศ อันนี้ด้วยนะคะ ให้เราดึงอย่างนี้ ก็ดึงขึ้นมา อุ๊ย <laughs> สวยจัง ดึงขึ้นมา ก็ได้มาเต็มกำมือเลย ตอนนี้ก็ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แต่ก็จะมาเก็บเก็บต่อ จะลองไป อ่า ลวกนะคะ ลวกแล้วก็ทานกับโชยุค่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ちらも、
<laughs> คุณลุงมาช่วยเก็บ <laughs>
こういうところいいんじゃない？どんどん持って。
なんか子供がね、意外と好きなの。でも黄色い、なんだっけ、黄色い。
ああ。ど、どっちから来た方です
私タイから来ました。
か？はい。タイはこれはない菊。
菊はありますけど食べないね。
ああ、食べないんですか。
食べない。
うんうん。
日本は食べる。
日本もね、食べる、
<laughs> 種類によるんですよね。
そうそう、あの、食用菊っていうか、食べる菊っていうのに区別してるから。全然食べれない菊がいっぱいあるんですよ。
あー。おー、難しいんですかこれ肥料とかなんか入れる。
うわ
そのまま。
あまりこのほっぽり投げだね。さっき言った最初の春のこう植え替えと、
あ
ちゃんとした、なんていうかこう、
ー、だけで、
あんまりいっぱいならせると、みんなうまくいかないから、多少のこう、
うー
間隔とかなんとかさえやれば、肥料はそんなにあげてない。
ん。ああ、そっかそっか、それね、いいね。
<laughs> 時たまちょっとあげるだけ。
綺麗だし食べられるしね、それでいいなと思ったんです、今。
ああ。
<laughs> すごい。
これ、これ山形で食べる菊なんだ。
そう、そうなんだ。へえ、すごい。
結構ね、こう、もう開いちゃってるのはもう枯れるだけだから、
ああ、そっか。
そういう意味ではどんどん取った方がいいんですよ。
あ、取ったらまだどんどん出てくるんですか、これ。
で、出てこない。もうこれはこういう次々こういうのがあるでしょ。
ああ、はい。
そういうのがどんどん咲いてくるだけ。
うー
だから最初からもう、こう、咲く量っていうのは決まってるんだけど、この辺にこう、
ん、うーん、
あるのが順番通り咲いてくるわけね。
うーん、そうか。
次々と。うん、この辺いっぱいあるっちゃあるから、あるから。まあ、もっと取っていってもいいですか。
ごめん。はい、自分で取りますから。
取っていってください。
ありがとうございます。ちょっと入れ物が参加しますから。 <laughs> ありがとう。
あ、そうか。
ลุงใจดีมาก
タイにも菊はあるんだ。
จริงๆดอกเบญจมาศเนี่ยนะคะแม่ออยก็เห็นมาหลายวันแล้วค่ะ แล้วก็เห็นว่าสวยมาก พอดีเห็นเจ้าของสวนก็เดินมานะคะ คุณลุงแม่ออยก็เลยเดินเนียนๆเดินเข้าไปถามนะคะ ว่านี่ดอกอะไร ทำไมสวยจัง คุณลุงก็เลยแบบบอกให้หยิบไปได้เลยนะคะ ถอนออกไปทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็เนียนๆไปค่ะ ก็จากดอกเบญจมาศต้นนี้นะคะ กอนี้ก็เป็นบทสนทนากับคนข้างๆสวนนะคะ กับคุณลุงข้างๆสวนก็ เป็นคุณลุงที่ใจดีมากๆเลยค่ะ เช้านี้แม่ออยก็เลยได้ดอกเบญจมาศนะคะ กลับไปที่บ้านด้วย ดอกเบญจมาศในญี่ปุ่นค่ะ ก็จะสามารถปลูกได้ค่ะ ทั้งปีค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เวลา เวลาช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะมี ต้นกอเล็กๆนะคะ งอกออกมา เราก็ ถอนพวกกอต้นเล็กๆเหล่านั้นนะคะ ย้ายพื้นที่ในการปลูก เพราะว่าถ้าปลูกที่เดิมนานๆ ต้นก็จะเล็กแล้วก็ดอกเขาก็จะไม่ค่อยสวยค่ะ ดอกเบญจมาศนะคะ พอเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ พอเริ่มอากาศหนาวๆเนี่ย ดอกเบญจมาศก็จะบานสวยต้อนรับเลยค่ะ ส่วนกลิ่นของดอกเบญจมาศก็จะมีลักษณะพิเศษนะคะ หอมมากๆ แล้วรสชาติของดอกเบญจมาศเมื่อเรานำมาทานก็จะมีรสชาติออกจะขมๆหน่อยนะคะ แต่ว่าสามารถทานได้เพราะว่าความขมแล้วก็เราทานกับซอสพอนสึนะคะ ที่มีรสเปรี้ยวเขาก็จะพอดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะของดอกเบญจมาศของเราค่ะ パラパラって。そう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 。お姉ちゃんが好きなの。これ、お姉ちゃんはキクが大好き。いいよ、どうぞ。
この花大好きなの。
うん、食べるのが好き。
花って茹でないと食べられないの。
食べられない花もあるし、食べられる花もあります。
ゆりくんが幼稚園行ってるうちに勝手に畑行ったんでしょ。
そうだよ。なんという名前だろうね。
これ若い木かけてもらったの。
そうだね。
なんていうやつですか。
うん。
これも紫だから紫。
そう、紫菊かな。
まあちょっと難しいな。ゆりくんこうやって開けようかと思ったんだけど、宣伝が嫌いない。
簡単でしょ。お、上手できた。えー、上手できた。 <laughs> いやー、じゃあどっちが早いです。競争します。じゃーん。じゃらーん。
はい、もう終わっちゃった。
終わっちゃった。ゆうちゃんさっきなら。じゃあこ
先にやってた。
じゃあもう次、バン。おお、早いじゃん、早い早い早い。
汁を叩かなきゃ。そうすると美味しくなる。
あ、そう？そうやると美味しくなるの？いいじゃん。いい作戦作ったんじゃん。 <laughs> あら、もうすぐ終わりだ。空っぽー、もうない。
การนำดอกเบญจมาศมาทำเป็นอาหารนะคะสำหรับคนญี่ปุ่นก็จะใช้วิธีง่ายๆค่ะ โดยการลวกดอกเบญจมาศโดยจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้สีแล้วก็ ความสดของสีของดอกเบญจมาศนะคะ ยังคงอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำดอกเบญจมาศที่เราลวกเอาไว้แล้วนะคะ มาล้างในน้ำเย็นค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการบีบน้ำออกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้รสชาติของดอกเบญจมาศนั้นอร่อยมากขึ้นค่ะ ดอกเบญจมาศในญี่ปุ่นนะคะ ที่ทานกันอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสองชนิดนะคะ ที่เห็นกันเยอะๆก็จะมีประเภทสีเหลืองแล้วก็สีออกม่วงๆชมพูนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ ตัวสีเหลืองจะมีรสชาติขมกว่าตัวสีม่วงนะคะ ตัวสีม่วงจะมีรสชาติอ่อนกว่า แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ส่วนใบของต้นอ่อนของหัวไชเท้านะคะ ที่แม่ออยถอนแยกต้นกล้ามาเมื่อเช้า ตอนเย็นแม่ออยก็จะนำมาทำเป็นอาหารง่ายๆค่ะ โดยนำมาผัดกับหัวไชเท้าค่ะ วันนี้ที่บ้านก็เลยมีเมนูง่ายๆนะคะ โดยจะมีปลาสมัยย่างค่ะ เป็นปลาที่ จะมีเยอะนะคะ แล้วก็ทานอร่อยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็มีเมนูพิเศษนะคะ ดอกเบญจมาศลวกแบบง่ายๆ โดยทานกับซอสพงสึค่ะ แล้วก็ผัดหัวไชเท้าด้วยค่ะ
ね、ポン、これポン酢と食べるね。じゃあ姉ちゃんも。
ส่วนอาหารของป๊าป๊านะคะ เราก็จะแรปรอไว้ตอนป๊าป๊ากลับมานะคะ ป๊าป๊าทำงานกลับมาค่อนข้างดึกค่ะ เพราะฉะนั้นปกติก็จะไม่ค่อยทานอะไรมาก ยกเว้นสลัด หรือก็เป็นพวกผักซะมากกว่าค่ะ จะค่อนข้างดูแลสุขภาพมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ